อย่างเรื่องนี้เห็นบอกว่าแบบถ่ายทอดความเป็นอีสานออกมาได้ดีมากเลยนักแสดงแต่ละท่านอย่างเงี้ยประทับใจอะไรเกี่ยวกับความเป็นอีสานในเรื่องนี้ยังไงบ้างเอาคุณพ่อเอก่อน
สำหรับผมก็ที่แรกก็ยังไม่รู้โจทย์ที่แบบว่าเนื้อเรื่องเพราะเราไม่มีอ่านอย่างนี้ใช่ไหม
เพราะว่าผู้กำกับไม่แจกบทให้เราอ่านอยู่ในสมองเขาอย่างเดียว
ใช่ใช่ครับ ก็เลยมันจะไปยังไงมายังไงเนาะหนังเรื่องนี้แต่
ความลับสุดๆ
ครับแต่พอมาดูไล่เรียงเป็นอะไรที่แบบว่าก่อกำเนิดจากอย่างที่โพสต์บอกก็คือในเมื่ออย่างโกติอย่างเนี้ย มีความใฝ่ฝันอยากเป็นนางงาม
ครับ
แต่สรีระร่างกายหรืออะไรไม่ได้
ยังไม่ได้
ก็เลยอยากยังไงถึงจะสานฝันตัวเองก็เลยกลับมาเป็นผู้สร้างเลยดีกว่า
เป็นพี่เลี้ยงซะเลยอ๋อ
ใช่ครับ
หาคนมาประกวดแล้วไปดีไปสะดุดตาที่ระเบียบวาทศิลป์ไงกำลังเต้นเต้นอยู่แล้วถ่ายที่ระเบียบวาทศิลป์จริงๆเลยนะตอนเขาแสดงจริงๆเลยอ่ะ
อ๋อเอากองไปถ่ายที่นู่นเลยใช่ไหมครับพี่พศ
ไปถ่ายเลยคือไม่เกรงใจคนดูเลย แต่เขาไม่หยุดนะโดนว่าระเบียบวาทศิลป์เขาก็ไม่หยุดเขาก็เล่นของเราไปเราก็ถ่ายของเราไป
ครับ
อะไรฝั่งเต้าหยองประทับใจอะไรในความเป็นอีสานในเรื่องนี้
เต้าหยอง
ก็ประทับใจตรงที่เราได้ใช้คำภาษาอีสานของเราเนี่ยแหละครับมา
ครับ
พูดในหนังในภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบว่าทำให้คนแบบคนภาคกลางอย่างเงี้ยมันอยากสงสัยแบบเข้ามาดูแล้วเพื่อเหมือนแบบเราได้วัฒนธรรมคำอีสานได้ออกมาแบบ
ว่าวอีสานได้บ่
เว้าได้ครับผม
ว่าวกับคุณผู้ชมได้บ่ว่าวเลย
ว่าวเลยว่าวเลย
เว้าทุกวันอะไร
ว่าวเลย
<laughs> เว้าทุกวัน
ว่าวทุกวันเลยลูก
เพราะทุกวัน
พี่ไม่ค่อยได้ว่าวเลย
เอ๊ะไม่ค่อยเนาะ
ครับไม่เคยตุ๊บตับบ้าตุ๊บตับ
ค่ะสำหรับ
ถูกต้องว่าวหรือเปล่า
ว่าวให้ฟังหน่อย
เบ้าบางวันค่ะ
ว่าวอีสาน
ว่าวบางวันว่ะ พูดอีสานโชว์หน่อยลูกพูดอีสานโชว์หน่อยอ่ะ
สำหรับหนู ค่ะสำหรับหนูหนังเรื่องนี้ค่ะก็จะเป็นโอกาสของกระเทยอีสานนะคะหนูก็ภูมิใจคือว่าหนูก็เป็นกระเทยอีสานแล้วก็ได้มาเล่นหนังเรื่องนี้พร้อมอะค่ะ แล้วก็ความใฝ่ฝันของกระเทยก็คืออยากเป็นนางงามใช่ไหมคะ แต่ว่าหนูก็เป็นบ่ได้เพราะหนูว่างามใช่ไหม แต่ก็ได้มาถ่ายทอดอารมณ์คือหนังเรื่องนี้คือ บางมุมมันก็เข้ากับชีวิตหนูอะค่ะคือตอนแรกพ่อแม่ก็ไม่ได้ยอมรับว่าให้ว่าหนูอยากเป็นกระเทยอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะเนาะ
เรียกว่า อิน
อิน
กับบท
ครับพี่